สถานีรถไฟสามเสนนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวจะมีขบวนรถออกจากสถานีสามเสนเพื่อที่จะเข้าปลายทางกรุงเทพนะฮะ ขบวนรถออกมาแล้วนะครับ รถไฟชานเมืองนะครับผมนะ ที่นี่สามเสนนะสามเสน ลพบุรีกรุงเทพ